สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้ง delay การตั้ง fade ในบีมนะครับผมสำหรับบอร์ด G สองร้อย จะให้ดูก่อนว่าเริ่มแรกเป็นยังไงคือ อ่าเริ่มแรกมันจะเป็นแบบว่าพอเลื่อนสไลด์ขึ้น แล้วมันมาเลยมาเลย อ่าที่สอง เลื่อนสไลด์ขึ้นแล้วมาเลย เราต้องการให้มันหน่วง อ่าแบบว่าเราเลื่อนสไลด์แล้ว ทิ้งระยะสักประมาณหนึ่งวิสองวิ บีมถึงจะไปนะครับ วิธีการคือ กดที่ อ่าเราทำ scene ไปแล้วนะครับสองช่องนี้เราทำไปแล้ว กดที่ edit time ครับ ปึ๊บแล้วก็มาเลือกสไลด์ที่เราจะทำสมมติว่าตัวนี้ปึ๊บมันขึ้นมาหน้านี้ครับ เราต้องการให้มัน delay อย่างเช่น เราเลื่อนสไลด์ขึ้นไปแล้ว ต้องการให้มัน delay สักหนึ่งวิ ก่อนที่บีมจะเคลื่อนไหวนะฮะให้เลือกตรงนี้ครับ กดเข้าไปแล้วเราเลือกครับ เลขหนึ่งอ่า จะเป็นหนึ่งวิสองวิสามวิก็ได้แล้วเลือกเป็นเลขหนึ่งวิแล้วกันนะครับหนึ่งวิ โอเค แค่นี้ครับ กดปิด อ่า ดูสไลด์นี้ จากเมื่อกี้นี้นะครับ อ่า มันจะ delay เห็นไหมฮะ หนึ่งวิ เราเลื่อนสไลด์ไปแล้วมันจะ delay อ่า โอเค ต่อไปจะเป็นการค่าตั้งค่า fade นะครับ สมมุติว่าอยากจะให้มัน เราเลื่อนสไลด์ไปแล้วบีมมันจะค่อยๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมให้เข้าตรงที่เหมือนเดิมครับ edit time แล้วก็สไลด์ที่เราต้องการแก้ไขกดไปที่เราทำ scene ไปแล้ว ให้มาตั้งค่าที่ค่า fade ครับ Fade in หมายความ fade in เนี่ยคือการเข้า ช้าในการเข้า fade out คือช้าในการออกนะครับ อันนี้จะยกตัวอย่าง fade in นะครับให้เห็นง่ายๆไวๆ fade in ครับ เราตั้งสักผมตั้งสักสิบแล้วกันนะครับ enter กดออกอ่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ อึ๊บ อ่า ในการตั้งค่า fade นี้มันจะไปทั้ง pan tilt แล้วก็การค่อยๆเปิดแสงด้วย อ่า โดยประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ